ท่ามกลางสายฝนที่ตกต่อเนื่องตั้งแต่ยามค่ำคืนมาจนถึงเช้าของวันศุกร์ที่ 21 กุมภาพันธ์ 2568 แถมยังตกลากยาวมาจนตลอดทั้งวัน แต่ก็ไม่อาจทำลายความคึกคักสนุกสนานของกิจกรรม Open House 2025 เปิดโลกวิชาการ เปิดบ้านการเรียนรู้ โรงเรียนดอนทองวิทยา ปีการศึกษา 2567 ลงไปได้ ต้องขอขอบคุณคณะผู้บริหารและคุณครูจากโรงเรียนประถมศึกษาในเขตพื้นที่บริการหลาย ๆ โรงเรียน ซึ่งพาน้อง ๆ นักเรียนจำนวนมาก เข้าร่วมกิจกรรม Walk Rally ชมนิทรรศการ ร่วมประกวดแข่งขันทักษะวิชาการ อีกทั้งยังส่งทีมนักกีฬาฟุตบอล 7 คนเข้าร่วมการแข่งขัน ซึ่งถึงแม้สภาพสนามจะมีทั้งน้ำและโคลน แต่ก็ยังแข่งขันและเชียร์กันอย่างสนุกสนาน โดยกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากท่านรองจิรวรรณสุรเสียง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพิษณุโลกอุตรดิตถ์ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิด และมอบเกียรติบัตรให้กับโรงเรียนและหน่วยงานที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ โดยมีท่านดรสราวุฒิสุพัฒน์ผู้อำนวยการโรงเรียนดอนทองวิทยา เป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรม ในช่วงของพิธีเปิดยังมีการแสดงชุดรำโปงลางจากชมรมนาฏศิลป์โรงเรียนดอนทองวิทยา การแสดง cover dance จากชมรม To Be Number One โรงเรียนดอนทองวิทยา และการแสดงอาวุธไทยโบราณที่สนุกสนานตื่นเต้น ซึ่งเป็นความร่วมมือของชุมนุมคีตะนาฏศิลป์โรงเรียนพุทธชินราชพิทยา ชุมนุมกระบี่กระบองโรงเรียนจ่าการบุญ และชมรมอาวุธไทยโบราณสำนักดาบเรือนนเรศจังหวัดพิษณุโลก หลังจากเสร็จสิ้นในพิธีเปิดแล้ว ท่านประธานและแขกผู้มีเกียรติ ได้เยี่ยมชมร่วมกิจกรรมในบูธนิทรรศการของหน่วยงาน เช่น การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดพิษณุโลก โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลดอนทอง และนิทรรศการของกลุ่มสาระการเรียนรู้ทั้ง 8 กลุ่มสาระ รวมทั้งยังได้เยี่ยมชมเป็นกำลังใจในกิจกรรมเปิดร้านตลาดนัดนักเรียน ซึ่งนักเรียนแต่ละห้องจะได้จำหน่ายอาหารราคาย่อมเยาให้กับผู้มาร่วมงาน ได้ทั้งชม ชิม และช็อป อีกทั้งยังเดินทางเป็นกำลังใจให้กับการแข่งขันกีฬาฟุตบอล 7 คนอีกด้วย นักเรียนและผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่าน นอกจากจะได้เข้าชมบูธนิทรรศการและร่วมกิจกรรมของกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆแล้ว
นั่น
ยังมีการประกวดแข่งขัน เช่น การแข่งขันคัดลายมือ การแข่งขันซูโดกุ การแข่งขันตอบปัญหาวิทยาศาสตร์ และการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ประเภทชายและหญิงระดับประถมศึกษาอีกด้วย ซึ่งทุกๆกิจกรรมได้สร้างความสนุกสนาน ความรู้และความประทับใจให้กับผู้เข้าร่วมงานทุกๆท่าน โรงเรียนดอนทองวิทยาต้องขอขอบคุณท่านประธาน ท่านผู้มีเกียรติ ผู้บริหาร คณะครู นักเรียน และหน่วยงานองค์กรต่างๆ ที่ได้เข้าร่วมและสนับสนุนการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่มาสนุกสนานกับกิจกรรม Open House 2026 ในปีการศึกษาต่อไปนะครับ
บล็อกไว้เบอร์ 2ของดอนทองวิทยาได้บอลขึ้นให้กองกลางกองกลางกองกลางโดนตัดไหม เบอร์8เบอร์8เบอร์8ง้างจิ้มไปประตูลงสบายใจนี่ อยากจะบอกว่าบอลสนามลื่นๆไม่ต้องเร่งครับผมค่อยๆไป